เออเออมามามา
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดี แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ขามาเออขามาเออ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 เดินไปเดินไปเดินไปเออ
พ่อคุณแม่ทุกท่าน เมื่อนี้
เออ
ลูกชายเสียนวดให้พ่อ
เอ๊ะระแวงอะไรวะ
พ่อไปตัดหญ้าเหนื่อยเดี๋ยวผมนวดให้เองครับ
มามามา มามา
นี่ลูกชาย จะนวดให้พ่อ เป็นจากไหนเนาะบัดนี้เนาะนะคะ
ตกใจสังกะสีแล้ว เอาตัวนั้นดีกว่าระแวง
สิได้บ่
ระแวงระแวงสังกะสี
เราแว่งยังอ่ะ
สังกะสีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้เราแว่งสังกะสี ลมแรงมากนะคะมื้อนี้
เอาดูแลดูแล
พ่อไป ตัดหญ้ามาเมื่อย เดี๋ยวบักหลาสินวดให้เอง
อ่ะ เอา ขามาเนี่ยขามาเนี่ยขามาเนี่ยเออมา เออเอาเออเออเออ
เอานวดดีๆนวดดีๆ
เออ
โอ
มามามา
้ เอา
เออ
<laughs> ตกใจยังล่ะนั่น
เป็นอะไรวะฮะ
ลมแรงดีมื้อนี้
เออเออเออ
เอานวดสิลูกนวดสิ น้ำกำลังสอน
ตกใจเจ้าวะ
กำลังสอนในมือหนึ่งสองมือ
โอ้ยไม่ใช่ไหนเนี่ยโอ้ยสะพานแมน เป็นสุนัขด้วย
ฮะ ตกใจน้องหมาติ
เออ เอา
โมเมน เอานวดสิลูกนวดสิ
เอาขามาเนี่ยขามาเนี่ยเออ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 
เดี๋ยวผมนวดให้ครับพ่อคร
เออัมา
บโอ
มามามา
้
มา มา เออจามจามมา มามา เอาขามาขามาเออขามา
พ่อเหนื่อยไหม
เออเออเออ
กำลังหัดนวดนะคะนี่
เออจริงจริง
จะเป็นจังไดเนาะขานี่เนาะ
มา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  มามาเออ
โมเมนต์สิเมื่อยกว่าเก่าที <laughs> ฮะ
มา
อะไรนวดจังสิพ่อสิเมื่อยกว่าเก่าได้นี่
มามาขามาขามา ขามาเออเออเออจาม
เออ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 เอานวดนวดบ่าด้วยนวดบ่าด้วยลูก
เออ เอานวดไหล่ด้วยนวดไหล่ด้วยมา
เออเอามือเอามือนวดไหล่ด้วย
เอามือมาเอามือมาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออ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 
<laughs> ระวังเด้อขาระวังเด้อ <laughs> ระวังขาพ่อนะลูกนะ
เอามือมา มือมามานี่มานี่มานี่ป้าเนี่ยมา
ระวังขาพ่อนะระวังขาพ่อนะ
เออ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 จำจำจำ
<laughs> โอ้ยนะคะดูดูโอ้ยบ่เฮ็ดดอกครับกันพ่อบ่มีของให้กินครับอืมนี่
เออจำ
สลัดแห้ง กันบ่มีของมาโลนี่บ่ยอมเฮ็ด
มามา อันนี้เออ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 
เออเออ เอานวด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 ไหล่ให้พ่อสิลูก
เอามือมานวดไหล่
งงแงแล้วงงแงแล้ว
มือสูงมือสูง ไปมือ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  เดี๋ยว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 ใจเย็นๆมือมือมือนวดไหล่นวดไหล่ฮะ อ่ะนวดนวดเออนวดนวดนวดเนี่ยเออ
เออ
นวดไปเออ
เออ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 
นวดไหล่นวดไหล่เออ
เออผมก็ทำได้นะคร
นัวดไหล่ฝั่งนี้ด้วย
บคุณพ่อคุณแม่ครับ
นวดไหล่ฝั่งนี้นวดไหล่ฝั่งนี้ นวดไปเออเออเออ
เออ
เออ
นวดแบบนี้นะคะอาการจะหนักกว่าเก่าหรือเปล่า <laughs> พ่อพ่อสิเมื่อยกว่าเก่าหรือว่าจังไดเนาะลูกชายนวดแห้งปานนี้เหรอ
เออเออ
เออ
เอานวดไหล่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  อ่านวดนวดหลัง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 
เอานวดหลังให้พ่อด้วยเอา
นวดหลังนวดหลังเฮ้ยไอ้
นวดหลังให้พ่อด้วย
นวดหลัง นวดหลังเออนวดหลังเออ
เออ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 
เออ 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 ค่อยนวดค่อยนวด
เก่งเก่งลูกเก่ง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 
เอานวดหลังนวดหลัง นวดหลัง นวดหลังนวดหลังเออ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 เก่งเก่งครับเก่งเก่ง
นวดเออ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 เอ อ เอานวดขา นวดขาทั้งสองขาเลยเด้อ พ่อไปเกี่ยวหญ้ากลับมาเหนื่อยเดี๋ยวผมนวดให้เองครับ
เอาขาขามาขามา
ผมจะเป็นกำลังใจให้พ่อเองเด้อครับเด้อ
มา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  มา มานี่เลยมานี่มา ขาขาขา ขามา นวดมา
งงแล้วงงแล้ว
ขาเออเออเอออ่ะ
เออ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 
เออเออจำจำมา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  มา
โอเคขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะที่ แวะเข้ามา รับชม
อ่าเดี๋ยว
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
ขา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 เออ
โอ้โหพ่อค่อยๆเด้อ
เออเออค่อยค่อยค่อย
ชายเพิ่มขาพ่อนะลูกขาพ่อนะถ้าหนูลงแรงๆนี่ขาพ่อหักเลยดิ
เออ
<laughs> กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
เอามาดีสวยก่อนมาดีสวยก่อน
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่แล้วลูก เอาไปคลานคลานคลานมา
มามานี่มานี่ ขาขา ขาอีกขั้นขาอีกขั้นด้วยมาดีสวย เสียง
เอาคลานมาคลานมาเร็ว
เสียง มาดีสวย อ่ะเดี๋ยวคานไปฟังลูก
เอาคลานมา เดี๋ยวผมจะ
ชื่ออะไรได้นะ
พ่อเพิ่นหัดให้คลานนี่จะได้เฮ็ดได้คือเพิ่นบ่ล่ะ อืม อ่าพอแล้วลูกพอแล้ว คอยดูนะคะพี่น้อง
เอาลงไป
ลูกชายสิเฮ็ดได้บ่
เอามา
อ้าวค่อยๆมา อ้าวค่อยๆมา
เอาค่อยๆมา
เอ
ค่อยๆคานมา
อเอ
คานมาคานมาคานมา
อค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆคนเก่ง
เออหยุดก่อนหยุดอ่าหยุดเออ
เอ อหยุดลูกหยุดเออเอา มาอีกอีกครั้งหนึ่ง
เออเก่ง
เก่งแล้วครับเก่งแล้วครับ
คานมา
แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับเออ
คานมา คานมาคานมาคานนี้ ข้างนี้ข้างนี้ลูกเออ
เออ สวัสดีครับเอา bye bye แม่แม่ก่อนลูกไหน แม่แม่เอฟ
อ่ะยกขาสูง
ซีบอกว่าสอนท่า bye bye ได้หรือยัง
อ่ะยกสูงยกสูงยกสูงขาด้วย ยกขาด้วย bye bye ก่อน bye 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 bye
นี่ bye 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 bye
โอเค
สวัสดีครับผม
มาเต้นหน่อยเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ยกไปยกไป
สวัสดีจ้า
เฮ้ยเฮ้ยยกไปเฮ้ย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 